สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์และทองคำเทียบดอลลาร์กับ EBC Broker ครับโบรกเกอร์คุณภาพสูงที่จะทำให้ทุกท่านมั่นใจในเรื่องของการเทรดมั่นใจในเรื่องของการถอนเงินครับเช้าวันนี้เราเจอกันสายนิดนึงนะพอดีมีงานมีประชุมอะไรต่างๆนานานะก็ หาข่าวด้วยนะครับ ประเด็นข่าวที่สำคัญเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ bond yield ครับ ผลตอบแทนธนบัตรนะฮะก็ปรับตัวลงครับทำให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์ครับ ปรับตัวอ่อนตามนะครับเช้าวันนี้นะฮะเช้าวันนี้ก็ ประจำวันที่ 25 เมษายนครับ ตัวของ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาได้เล็กน้อยครับแน่นอนครับก็ทองคำก็จะวิ่งสวนนะครับ หักหัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ฟากฝั่งของยูโรนี่กระจุยกระจายครับขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลังจากที่ สะสมแรงกันมาอยู่ค่อนข้างหลายวันครับ1 2 3 4 5สุดท้ายครับเมื่อวานวันที่6ครับ ยืนเหนือได้นะครับแล้วก็เทสโดดขึ้นไปเลยนะฮะเมื่อวานนี้โดดขึ้นไปค่อนข้างยาวครับพันกว่าจุดนะ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะเมื่อเทียบกับเลนการวิ่งก่อนหน้าของเขาเพราะว่าเขาวิ่งแค่ประมาณ600มาหลายวันแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปต่างๆนานานะสำหรับยูโรเทียบดอลลาร์นะประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจกันเป็นมากพิเศษก็คือตัวของทองคำนี่แหละครับเพราะว่าจากที่ดูคลิป TikTok นะฮะ หลายๆคนก็คอมเมนต์มาครับโอ้ติดดอยติดเหวติดระเนระนาดเลยนะจะทำยังไงกันดีนะฮะถ้าติดเหวติดเหวคือติดข้างล่างอะนะ ต้องเรียนตามตรงว่าโอกาสที่จะวกไปข้างล่างถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันน้อย ส่วนใหญ่แล้วลักษณะพฤติกรรมเนี่ย ถ้าเฟดนะครับรอลุ้นเนี่ยนะครับถ้าเฟดประมาณต้นเดือนพฤษภาเนี่ยประกาศอัตราดอกเบี้ยคงไว้ที่เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้น 0.25 นะครับก็จะมีโอกาสทำให้ทองเทตัวลงก่อนแล้วก็ท้ายที่สุดมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ข้างล่างมีออเดอร์อยู่ข้างล่างนะครับอาจจะต้องรอรุ้นในช่วงของต้นเดือนพฤษภาให้ราคามันเทตัวลงมาแล้วรีบออก นะออกได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ต้องรีบออกให้ขาดทุนน้อยที่สุดก่อน เพราะว่าถ้าเฟด ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงนะครับสถานการณ์เนี่ยก็จะเข้าข่ายของตัวทองคำและเท่ากับว่าตัวทองคำเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตที่หนักๆไปอีกหนึ่งรอบนะครับและหลังจากนี้เนี่ยก็จะ เป็นการ เรียกว่าปรับตัวขึ้นของทองคำนะอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับใครที่ติดด้านบนอยู่ นะ 2,000 กว่าอะไรพวกนี้นะครับบางคนมีนะฮะ 2,045 นะครับมีนะฮะ ก็ยังมีโอกาสลุ้นที่จะได้ออกนะครับแต่ว่าถ้าใครติดด้านบนน่าจะแก้ง่ายกว่านะครับรอหาจังหวะนะครับการที่ราคาย่อตัวลงไปดีๆแล้วซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปนะก็ไปปิดนะก็จะเคลียร์ได้ง่ายกว่าซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับมีข่าวค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ข่าวในวันนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลขที่สนับสนุนทิศทางของทองคำด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าช่วงระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมารวมแม้แต่เมื่อวานนี้ก็ตามเนี่ยนะครับตัวของทองคำเนี่ย ได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ที่ค่อนข้างอ่อนค่าลงนะครับแต่ก็ยัง ไม่จบนะฮะเพราะว่า ถึงแม้ว่าตัวดอลลาร์จะอ่อนค่าทองคำพยายามจะขึ้นแต่นะครับแต่ใช้คำว่ามันยังได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้มันแบบ ก้ำกึ่งกึ่งนะฮะพอเรามาดูใน daily นะครับมันก็จะก้ำกึ่งกึ่งแบบนี้เหมือนมันอั้นๆนะครับจะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องรอสถานการณ์นะครับ ซึ่งถามว่าเราเทรดได้ไหมช่วงนี้เรายังเทรดได้ เอาล่ะตัววันนี้เนี่ยนะช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มครึ่งครับจำนวน รายงานจำนวนใบอนุญาตก่อสร้างบ้านนะครับก่อสร้างเนี่ยลด ทรงไม่ดีนะครับ มีโอกาสที่จะลดลงนะแล้วก็3 ทุ่มครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี่สำคัญเนี่ย ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะ3 ทุ่มเช่นเดียวกันครับยอดขายบ้านใหม่ ก็ลดลง นะ ลดลงทั้ง3ตัวในลักษณะนี้ครับก็ มีโอกาสที่ จะทำให้ตัวของ ทองคำปรับตัวขึ้นได้แล้วมันจะปรับตัวขึ้นมาที่ไหนนะเรามาดูกันครับตัว Daily ตอนนี้นะครับเมื่อวานปิดเป็นแท่งขาขึ้นแต่ของเขาเนี่ยขึ้น มันเรียกว่ามันขึ้นไม่สุดนะครับมันขึ้นแค่ระยะครึ่งแท่งของแท่งสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยยังถือว่า ตกอยู่ภายใต้ของแรงกดดันขาลงอยู่นะ ยังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันขาลงนะครับ ตัว4ชั่วโมงยังไม่ค่อยเห็นภาพเนื่องจากว่ามันอยู่กึ่งกลางเส้นแล้วนะครับเส้นสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างแล้วก็เส้นสีแดงสีเหลืองอยู่ข้างบน แนวโน้มไม่ชัดเจนนะครับ ตัว1ชั่วโมง ถึงแม้เมื่อวานนี้จะปรับตัวได้มา ค่อนข้างเยอะนะฮะมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่พฤติกรรมอย่างที่บอกไปนะครับมันยัง อั้นๆกันอยู่นะครับสังเกตจากตัว support resistance นะครับซึ่ง ตัว resistance 3เนี่ยมันถือว่าค่อนข้างแคบนะถือว่าค่อนข้างแคบเลยนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเล้งการวิ่งวันนี้อาจจะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ต้องลุ้นนะว่าวันนี้เขาจะยืนเหนือ 2,000 ได้หรือเปล่า ถ้ากรณีที่วันนี้เขายืนเหนือ 2,000 ได้จะเป็นสัญญาณที่ดีที่ในวันถัดๆไปนะครับเขาจะขึ้นต่อแล้ววันพฤหัสมีตัวเลขสำคัญอีก นะวันพฤหัสนี้ก็มีตัวเลขสำคัญ เพราะฉะนั้นทิศทางการเทรดวันนี้ครับรอราคาย่อตัวลงมาแล้วหาจังหวะเข้าทำกำไรตาม 30 นาที จะพยายามจะขึ้นนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ให้มันลงมาเยอะกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม <laughs> ควรจะลงมาเยอะกว่านี้อีกหน่อย 1979 นะครับ ประมาณนี้แหละ รอดูนะครับว่าถ้าราคาลงมาประมาณโซน 1979 อันนี้ time frame 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาที ถ้าลงมาโซนที่ 1 อันนี้ ดูสัญญาณกลับตัวแล้วหาจังหวะเข้าได้ โซนสุดท้ายครับ support 2 เนื่องจากว่ามันมีแนวของมันอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างสำคัญนะ1 2 3เนี่ยตรงนี้นะครับ ประมาณ 1979 1974 ถัวเฉลี่ยกัน 2 โซนนี้นะครับ 19179 1974 ขยับมาดู 1 ชั่วโมงเพื่อให้เห็นทิศทางราคา แล้วรอดูว่าเขาเนี่ย จะสามารถขึ้นไปแตะ 2,000 แล้วยืนเหนือ 2,000 ได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเขายืนเหนือ 2,000 ได้ครับ มันก็จะเป็น สัญญาณที่ดีนะครับว่าโอเคเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ติดเหวอยู่ข้างล่างนะจังหวะนี้นะ อาจจะต้องพิจารณาว่าเอ๊ะถ้ามันดูทรงแล้วไม่สามารถลงต่อได้ก็ต้องออกก่อนนะก็ต้องออกไม้ข้างล่างก่อนแล้วก็ค่อยเก็บทำกำไรด้านบนนะฮะ ก็เยอะอยู่นะวันนี้ 3,900 เนี่ยไม่ใช่ 2,900 เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวโน้มของตัวทองคำเทียบดอลลาร์ประจำวันนี้นะฮะ ส่วนตัวยูโรเนี่ยก็น่าจะได้คล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าตัวเมื่อวานนี้เศรษฐกิจของดอลลาร์ค่อนข้างอ่อนยบเยียบเลยนะฮะตอนนี้เริ่มกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นรอย่อครับรอราคาย่อเหมือนกันครับ น่าจะโซน pivot แหละนะฮะก็ดูแล้ว ตัว daily ขึ้นไปโอ้เป็นขึ้นเป็นแท่งสวยเลยนะ ตัว4ชั่วโมงเข้าใกล้โซน sell นะครับเพราะว่ามันมี high เดิมตรงนี้ที่เป็นแนวต้านของเขาอยู่ ก็ต้องรอลุ้นนะฮะว่าวันนี้จะทะลุได้หรือเปล่าแต่ด้วยพฤติกรรมของ ข่าวในวันนี้นะครับน่าจะส่งผลทำให้ยูโรเทียบดอลลาร์ทะลุ high เดิมตรงนี้ไปได้นะ high เดิมของเขาอยู่ที่ประมาณ 1.10752 นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีรอให้เขาปรับตัวลงมาก่อนครับปรับตัวลงมาประมาณโซน pivot นี่แหละนะกลาง Fibo เนี่ยครับประมาณ50เนี่ยนะครับแล้วก็ buy ขึ้นไปครับ เอาปิดที่ high เดิมพอก่อนนะ แล้วค่อยไปรอดูพฤติกรรมว่าเขาจะยืนเหนือได้หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือได้พรุ่งนี้หาจังหวะ buy ต่อได้ แต่ถ้าสมมติว่ายืนเหนือไม่ได้เราปิดไปก่อน เพื่อ save ความเสี่ยงของเรานะดีที่สุดนะครับ โอเค นี่คือทิศทางการเทรดและแนวทางการเทรดประจำวันนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบละเอียดยิบเลยนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสนี้เราก็จะมีซูมนะครับ เป็นสัมมนาออนไลน์ ซึ่งมันเป็นเนื้อหาเชิงเจาะลึกที่สำคัญมากๆ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อทีมงานมาได้เลยนะครับ ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับ Facebook สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ